กินก้น น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่เอาชาเอาชามาเร็ว เอาชา โอ้ยน้ำบ่ขึ้นก็ได้ น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว เฮ้ยเพื่อขึ้นจนอ้อยเสียก่อน แซมซีร็อกบ่ายแซมซีเตะ เห็นไหมเราไปน้ำไป เอาไม่ใส่มันจะบ่ทางกะนะไอ้ชิโม โดยเปิดภาพออกมากะเข้าสู่หนาเวียกหนางานคือเก่าเด้อเนาะ ลูกกายามแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ลามพ่อกกพี่น้องเอ้ยลูกกาซะก่อนเนาะ เพราะว่ากาก็ บ่มีก้ามื้อนี้บ่มีก้าพ่อมัดแล้วพากันลกพี่น้องเลย ก็ได้ประมาณนี้เนาะแต่เช้า ตอนนี้ก็ค่อยคำยามแดงแล้วเนาะ ก็ได้กากับประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นกบัวไว้ปันใด เมื่อวานนี่ลำมา แล้วตอนค่ำ บุรกาพ่อมัด แต่เมื่อนี้ทั้งลุงคนก็ออกมาฆ่าแต่แต่เช้าเนาะยังบ่ได้ลำพกกกพากัน ลูกก้าไว้หลายก่อนมืออื่นจงลำพี่น้องเลยให้ใหญ่ช้ำผมเพิ่นเบิ่นดูเนาะ เพราะว่าให้มันก็ใหญ่แน่เนาะเขาก็อยากลูกก้าได้หลาย บรรยากาศค่อยคำยามแรงลงมาเนาะบอกกันสิประมาณนี้ น้ำในหนองกับเบิ่นอยู่น้ำไหหน้าเนาะว่าน้ำหนองเลย น้ำหน้ารองพี่น้องเลย กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ เบิดสู่ทุกคนเบิดสมองสุบอน ลูกกายามแดงพี่น้องเอ้ยโอ้ทั้งคุณกระหมเนาะ เพราะว่าเงาต้นขามบางตะเวนว่ายลงเลย ลกกายามแดง มื้อนี้แหลดกับบ่ปานใดพี่น้องเลยเพราะว่ามีงูนผลแน่ ทั้งเฒ่าแม่เพิ่นนี่ก็บ่ยอมเข้าอันลุกดูพรมได้ คือสู่ทนแดดได้แท้นี่
สบายดีลูกก้าเลย
แล้วจัง
จนไม่ได้ล้ำมือนี่ลูกก้ามือนี่ลูกก้าไม่ได้
แล้วจังหวัด แล้วจังหวัดได้เจ้าน่ะ
ได้วังคิดเช้านี่แหละบนมือ
สิบเช้าดิ นี่ของเฒ่าแม่เพิ่นมันแต่มักไงทุ่มอยู่
เออ
ลำมัดลกมัดใหญ่นานเบิดได้ไหมเอ้ย
ดำมัดใหญ่ไม่จังนั่น
ฮอดอยู่บ่หาหกทิพเจ้าผู้เดียวมื้อนี่
เออพันนับ
กล้าฮอดอยู่บ่
หอดหู
มาไปรกกล้ารับจ้างได้สะได้บ่ร้อยมือหนึ่ง
ร้อยกว่า
อ้าวลกกล้ารับจ้างไหน
อืม บืนนะ
บืนเอา
บืนนะ
บัดหน้าเองฮอดบ่ร้อยกว่าน่ะ
พังเบิ้งคำนี่สินับเบิ้ง
<laughs> อยู่ว่านะไปลกกล้ารับจ้างฮอดร้อยปลายติแบบมาหน้าตัวเองรถบ่ฮอดร้อย ปันบาทแล้วเนาะ
ให้นับเบิ้ง ผมก็ผมก็สบายก็ได้
แต่เก่ากับลูกสองคนกับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับทั้งป้าทั้งลุงเพิ่นออกมา
ไม่ได้ดำนี่พ่อเพจเพิ่นคาดไว้รถลกก้าไม่ได้รถไม่ได้ดำ
ลกน้ำ ลกก้าหลายๆมื้อนี้ก่อนเนาะ
ลกไม่นี่ก่อนมืออื่นจึงดำ
<coughs> มือตั้งแต่ดำแล้วเนาะ
เออมืออื่นตั้งดำ
ก้ากับเขียวงามมันทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยหอมกุ้มๆเนาะก้าเข่าพันสิบเอ็ด เพราะว่าเข่านี่มันก็สิเกี่ยวลากหลังหมูแน่เนาะ นี่ น่าสะดวกพี่น้องเอ้ยให้ที่ดำผ่านไปแล้วเนาะก็สิประมาณนี้ ก้าน้อยมันก็ท่านได้สัดขึ้นปานใด โอ้เขียวอมทุ่มตามรัง กาที่ว่าอันทางอัน ป้าเพิ่นจ้างคนงานมาลกแหมนั่นพี่น้องเลย กาสี่ร้อยปลายได้หน้าสิบให้ ก็เบิดกาที่ว่าจ้างเบิดได้เนาะ ก็เลยลกเอาเองบัดนี้อยากซ่าแน่พี่น้องเลยโอ้โหให้บักใหญ่หนึ่งทั้งลุงแผดเพิ่นพอแผดเพิ่นมาคาดให้แต่เช้าเนาะ เพิ่นมาถ่ายคลิปยังบ่เห็นปักอยู่พี่น้องเลยว่าบ่มีก้า พอมัดมื้อนี้ก็พากันตั้งนกก้าสะก้อนให้หลายๆก่อน กาเขียวงามอมทุ่มอยู่พี่น้องเลย ทางพุ่นก็สิเป็นก้าบ้านใหม่ ย่างผ่านก็หอมกุ้มกุ้ม โอ้ดวงก็สิไปลูกก้าก่อนพี่น้องเลยบัดนี้ <coughs> ตกทั้งโฮมไปแล้ว <coughs> แต่แม่เพิ่นบ่มาลกอยู่โฮม เอิ้นมากับบ่มาเพิ่นอยากอยู่หั่น ทางป่าเพิ่นก็เตะปัวปัวอยู่พาน้องแพทย์เพิ่นตามแพทย์ออกมา เอ้าเพิ่นไปเพิ่นสิถามเพิ่นเพิ่นได้จักมัดเด้มื้อนี้เนาะออกมามื้อนี้
สบายดี
ได้จักมัดกาเจ้ามื้อนี้
จักบ่ได้นับมันลก แล่นลงมาลกเทื่อมาเทื่อสองลูกไห้แล่นขึ้นไป
เรื่อยๆไป อยากเผ็ดน้อยติ
แม่น
บ่พอสิได้มัดโดดคือเอิ้นไปเจ้า
ลงมา ลงมากกได้เทื่อสองมัดสามมัดมันแล่นขึ้นอีก
อืม
ฮอดสิบมัดก็ว่าดีแล้วเนาะ
เอาแล้วได้ตื่มข่อยกันแน่ฮะ
เออ
ทางลงแผดเพิ่นกะ
ทางนั้นก็ห้องก็กวบอยู่นะจักที่ใดอีก
พอแผดเพิ่นกะเดินขึ้นเดินลงอยู่ อยากกินนั่นกินนี่อยู่ลูกการกะ
เฮ็ดตามยากอีกเลยแม่ลูกอ่อน
อืมนกกายามแรงพี่น้องเลย ลมเย็นดีเนาะทำไมโลกช่วง ลำหน้าได้ก้าวพ่อแลนมาโลกนี่โอ้ยแต่ขี้ข้านรถ
โอ้ยเมื่อยคืออย่างฉันลูกกาบ่พอ
เมื่อยเนาะขี้ข้านขี้งอรถข่อยคือกัน
ให้น้อยๆก็ คือว่านั่นแล้วเป็น มือสองมือยังบ่แล้วให้น้อยๆของกาบ่มีนะ
ถ้ามีก้าลายคือว่าลำวืบไปดิ
มีกาใครแน่
สะดวงก็สิไปลูกก้อนพี่น้องเลยวันนี้ วันนี้ใครแน่หลายคนพี่น้องเลย หลายคนอยู่มือเนาะมาลูกก้าวันนี้สบายดีเด้อเนาะลูกก้า ทางพอเพจน้อยเพิ่นกันลูกทางพุทธ <laughs> เจอจากมัดให้ได้พูดได้เศร้ามัดเริ่มเพื่อสามคำ เริ่มต้นใหม่แล้ววะ
ของคุณบอก
อ๋อพูดแล้ว ที่โรคที่ผ่านมากอะคือว่าบนับมันเริ่มใหม่วะ
จะได้หลายดิ
แม่น แข่งกันเด้
ดื้อไม่ทอดเช้ามัดเนาะแต่ละคน
แม่น
โอ้ยเช้ามัดกันร้อยมัดได้นี่
<laughs> หาคนเลยพี่วะ คนละเศร้ามัดเด้อตั้งใจลกเด้อไผ่บ่ฮอดเศร้ามัดบ่ให้ขึ้นจากตะกร้าหมด ขึ้นอยู่ไผ่บ่พ่อกระติดหนีไว้วืนมาลกไหม
ไป จังหน่อยข่อยก็เมื่อนะข่อยก็
อ่า ไอ้ติดนี้จ้ะ
เออมือไม่ได้มาทำไมจ๊ะ
อ่า นักในเข้าบ่า ลูกกานั่ง ไปหน้าโบราณพี่น้องเลยเพราะว่าถ้างั้น น้องบรรลุบ้านนี่แหละมีน้ำอยู่เนาะเพื่อเขา ดำให้นั่นแล้วกลับมาตอนค่ำ
ผมชอบเลยบ่เห็น
น้ำบกลงน้ำก็มี
ไม่หน่อยใช่ไหม
ดูแช่กับกระเทินพี่น้องเลย เพราะว่าเขาได้หลายมัดได้เนาะให้กะพอให้นั่นได้กะสิลำให้นั่นแล้วจะมาดูใช่ไหม
พอดีเลยนั่นใช่นี่นะ
ดีป่ะ กากับหอมก้มเขาพันชีวิต
น้ำลาย น้ำลายกับลูกเนี้ย กาน้อย
ลำรีม่วนได้กาทำเจ็ดเจ็ดอะไรนี่
โอ้ยเมื่อยนะมีแต่มวนเนาะอย่างกัน
มันจะม่วนอย่างเดียว
ก็พอแผลแล้วจะมาอยู่ลำน้ำรักอันนี้ แต่ลงชีบ่ได้เมื่อยจังดิ
<laughs> บ่เนี่ยใช้มีก้าให้ค่อย
เอาแล้วดิ
ใช้มีก้าอะไรนะ เพราะยามเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าพี่น้องเลย แต่ละมื้อแต่ละ
ขึ้นไปอยู่เอามาลงนี่นะเลย
วัน เข้าสู่หน้าเวียกหน้างาน
ไปต้องไปดินไปฝุ่นเนาะ
ฮอดยามสบายก็สบายยามแล้งก็
ไปดินแล้วดินนู่น
พอยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดอาชีพเนาะเฮ็ดเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า อาชีพเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า ฮอดปีฮอดยามมันก็เฮ็ด เฮ็ดพ่อได้ซื้อกิน นะพ่อบ่ได้ซื้อนะบอกให้ได้ซื้อกิน
ตรงก้งตรงกอยให้ก่อน
น่ากินก้น
อยากเฮ็ดไปเลยเนาะอวยไปให้หลายอวยเลยของลูกก้าสิ
ลูกกาวะ นี่แต่ ลูกกาย่ามคำที่แต่เป็นบาง ต้นไม้
ตะเวนวางต้นไม้หรือว่าต้นไม้วางตะเวน
เออต้นไม้วางต้นเพชรนี่นะ วางต้นวางต้นไม้อะที่ว่าอันว่าได้ที่ ว่าคิดว่าถือแกสะดวกไงโอ้ย
ห้องของพวกนกขึ้นไปเบิ่งเลย
อยากนอนอยากเมื่อนอนนะ อยากเมื่อเด้
นอนลงมาลุ่มสิ
แม่เมื่อไปอ่ะ เขาไปนอนเว้นแน่มึง
ไม่ขี้อองขี้ยังไงเชียวไป
เมื่อบ่
น่าจะเมื่อแต่วิน
ให้ชิลกเชดามปนี้ประมาณร้อยปลายพี่น้อง
อยากเมื่อบ่ครับ
ประมาณถ้าว่ามัดใหญ่เนี่ยก็ประมาณร้อยหกร้อยเจ็ดนี่แหละ
ฮอดบ่สองร้อย
เออถ้าบัดน้อยก็ฮอดอยู่
แต่ก็ต้องฮอดสองร้อยให้แม่นาฮะ
แม่น้ำเนาะไง ฮะยิงตามมันน้อยมันใหญ่ได้ปะ มันนี่หลายคนอยู่พี่น้องเลยแต่ก็สะดวงสองคนกับแม่เนาะ เพราะว่าทั้งนั้นป้าลงเพิ่นกะ ป้าเพิ่นกับพาหลานออกมานะมื้อนี้ ทั้งลงเพิ่นกะแต่ละมื้อเพิ่นกะมาคาดไทยให้แล้วเพิ่นกะ ออกข้างนอกหาถ่ายคลิป มื้อใดเพิ่นมาแต่เว้นกะมา ลำน้ำ โอ้บริหาตู้มาเปิดพังก่อน
มีอยู่บ่
ไม่มีชามันนะ แต่มันน้อย ครับโอ้ เลยทีใหญ่นี่มาเปิดพังตุ่มตุ่มทำเนี่ย
มันเครื่องพี่ผมมีน้ำเมนควมได้เหรอเนี่ย
ลงตามที่นี้ ลกให้มันได้หลาย หกโมงกลางคืนเลย
เพิ่นบอกให้อันดูดน้ำอย่างเงี้ยดูสิ
เอาน้ำดูด
เออทางนี้มึงมีน้ำนะ
อ้าวตะกี้เราจะเอามาหรือเอามา
เอ้าพอเมื่อคุณได้โยกโตมาเลยนะ
ให้มึงเอากับลุงเฮ้ย
ไปน่ะไป
หามากับลุงไป มาดูดน้ำใส่ซะเพื่อฮอดมือเฮาอันลำแล้วเบิดเลย กูว่ามาลกตามพี่ใครก็ว่า
บ่บดหรอก
ไปไปเอา
เพราะว่าเขาสิโลกแถวนี้มันก็น้ำมันบกแห้งเลย
เมื่อเอาจักมาดูดน้ำบัดนี่ทางป้าเพิ่นไป ลกไปลกมาเข่าทางกลางมีฮอดน้ำ น้ำก็มีอยู่แต่มันปีแต่แตะบุรีพวด ทางลุงเพิ่นขึ้นไปเอาจักมาดูดน้ำนะพี่น้องเลยน้ำโบราณ น้ำโบราณเตะก้าบ่คักเพิ่นไปหามจักลงมา อือมาบัดนี้เสียงวุ่นวุ่นวุ่นอยู่พี่น้องเลย ดูดน้ำเข่าตะกร้า โอ้มันโบราณน้ำโบราณอยากเตะอยากยากแน่ เตะอยากยากแน่ ไปใส่ไปใส่มาไว้ โอ้ ดูดน้ำเข่าตะกร้าอีกน้ำมันโบราณไปเตะบ่ค่อยแตก ออกแน่มันกล้านะ แกมันกล้าออกก่อน เออ แตกปลื้มเลย เนี่ยบางกล้องลูกบางกล้องนะ
น้ำมันอะไร
บางกล้อง บางกล้อง
แล้วนี่ขึ้นแล้วนี่ ไปแล้วไปแล้ว นี่จืดอยู่ ไปแล้วไปแล้ว
น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่เอาชาเอาชามาเร็ว เอาชา โอ้ยน้ำบ่ขึ้นก็ได้ น้ำขึ้นแล้วน้ำขึ้นแล้ว เพื่อจะขึ้นจนอ้อยเสียก่อน แซมซีร็อกบ่ายแซมซีเตะ เห็นไหมเราไปน้ำไป เอาไม่ใส่มันจะบ่ทางกะนะใกล้สิหมดแล้ว แน่น จะไปใกล้นะทำเด้อ
มาแล้ว นี่มาตรงนั้น ไฟเย็น
ผมน้ำใส่อีกให้มันลายเตะกับซ้ำวายหน่อยนึง เมื่อวานนี่กระหลุดได้พี่น้องหลุดแต่เศร้าเนาะเพราะว่าเฮามาลกมื้อนี้น้ำมันกระบกไปน้ำคิดว่าอย่ามันหัวกิน อย่ามันหัวลงขั้นหน้าไปหาเลาะองบ่มี ผมน้ำขึ้นให้หน้า บรรยากาศค่อยคำยามแรงลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปทางใดกะหอมก้ากุ้มกุ้ม ก้าเขียว โอ้ก็สิประมาณนี้ บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงนา โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมควรแล้วเนาะสะดวกก็จะได้ โจคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะในใดก็ฝากเขามาเป็นกำลังใจให้สะดวกแน่พี่น้องเลย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สะดวกแน่ สะดวกก็เข้าสู่หน้าเวียกหน้างานคือเก่าแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ วันนี้ก็สิยกก้าไอ้ก่อนพี่น้องไปสามค่ำเนาะ พอตื่มกันอีก
ดูแวนบ่น้ำมันลงไปเด็ด
มัด ใจ สำหรับคลิปนี้สะดวกก็จะได้จบเท่านี้กันเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะ